I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and
เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ โค้ชโต่ยเป็นเฮดโค้ชช้างศึกได้ไหม ถ้าไม่ใช่ซิโก้ กระแสเรียกร้องให้ comeback กลับมาคุมทีมชาติชุดใหญ่ของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ดูร้อนแรงขึ้นหลังจากการพ่ายแพ้ของทีมชาติไทยต่ออินเดีย หนึ่งสี่ ยิ่งทำให้คนไทยทั้งประเทศ หวังว่าจะได้เห็นซิโก้กลับมาคุมทีม เมื่อสมาคมกีฬาฟุตบอลปลดมิลวานรายวัฒน์ออกจากตำแหน่งไปแล้ว ให้โค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดยอดไทยคุมทีมชั่วคราวในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า คำถามที่น่าสนใจเป็นไปได้ไหมสำหรับซิโก้หลังจบเอเชียนคัพ คำตอบที่เราพอทราบกันนะฮะก็คือเป็นไปได้แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ และไม่ใช่ยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง ที่นั่งตำแหน่งนายกสมาคมอย่างแน่นอน เพราะวันเดินจากไปมีอะไรหลายอย่างให้คิดเยอะกว่าเส้นสองขนาน เส้นกันจะกลับมารวมกันได้อีกครั้ง เมื่อใช้โค้ชนอกไม่ประสบความสำเร็จแฟนบอลชาวไทยก็ร้องยี่โค้ช made in Thailand กลับมาน่าสนใจอีกครั้ง โค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดยอดไทยมีสิทธิ์ไหมที่จะเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย ยาวๆนะฮะหลังทัวร์นาเมนต์นี้จบ แม้มีการผ่านเกมยากๆอย่างชนะบาห์เรนก็ถือว่าทำได้ดีเกินคาด นี่คือมุมมองของสองมุมนะครับ มุมมองที่หนึ่งทำได้ เพราะอะไรเนี่ยเลยครับโค้ชโต่ยมีเวลาเพียงแค่สี่วันเท่านั้นในการปัดกวาดปลุกระดมล้างหน้าล้างตาทีมชาติไทยให้กลับมาใหม่เอี่ยมอ่อง ใช้ไรก็เดิม ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ปลดรายวัฒน์ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเสี่ยงพอสมควร แต่พอเห็นแท็กติกและการวางเกมของอดีตเฮดโค้ชไทยฮอนด้าต้องยอมรับอีกสเต็ปว่าเขามีของเขี้ยวเล็บในระดับหนึ่ง เอาง่ายๆนะฮะทำได้ดีถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่ถ้าทำพลาดก็โดนถล่มแน่ๆ แต่ทุกอย่างมันก็ผ่านฉลุย แถมอีกเรื่องปฏิเสธไม่ได้ก็คือโค้ชโต่ยได้รับการยอมรับจากนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ได้ดีทีเดียว เพราะตลอดทั้งเกมนักเตะทุกคนที่ถูกลงสนามทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอย่างหมดจดไร้ที่ติ กองหลังที่เสียหายก็ปัดป้องกลายเป็นคลีนชีทไม่เล่นฟุตบอลอึดอัดเหมือนยุครายวัฒน์ สอง ทำไม่ได้ ชื่อของโค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดยอดไทยมาในฐานะสตาฟโค้ชทีมชาติ เพราะช่วงเวลานั้นเจ้าตัวทำทีมจากทีมดิวิชั่นสองก็คือไทยฮอนด้าขึ้นมาเล่นลีกสูงสุดในฐานะแชมป์และโค้ชโต่ยได้รับรางวัลผู้สอนยอดเยี่ยมของกกทจนได้รับโอกาสมาเป็นผู้ช่วยรายวัฒน์ถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์ในระดับสูงอาจเป็นรองคนอื่นๆไม่น้อย แต่ถ้าย้อนกลับไปช่วงที่โค้ชโต่ยทำทีมฮอนด้ามาเล่นลีกสูงสุดได้แค่ สิบเอ็ด นัดเท่านั้นสุดท้ายก็ต้องแยกทางด้วยผลงานที่ย่ำแย่ สุดท้ายต้นสังกัดก็ร่วงกลับไปที่ลีกรองเหมือนเดิม แต่ถ้ามองกันตามตรงถือว่าน่าผิดหวังพอสมควร อย่างไรก็ดีวันเวลาผ่านไปประสบการณ์ของโค้ชโต่ยแข็งแกร่งขึ้นทั้งเรื่องหัวจิตหัวใจและกระดูกจบเอเชียนคัพเขาอาจเป็นผู้ถูกเลือกหรือไม่ใช่โค้ชคนต่อไปก็ตามทีนะฮะแต่วันนี้โค้ชโต่ยจากมหาสารคามก็ทำให้ทุกคนคนไทยทั้งประเทศรักเขาหมดแล้ว เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ